เดี๋ยวพามาดูนะคะ ในวันที่อากาศร้อน สี่สิบ องศา เด็กๆในห้องเขาจะอยู่กันยังไง เออ ว่าไงลูกไปเข้ามาแล้ว เออ เด็กๆเขาอยู่กันนะคะ เด็กๆเขาอยู่กันได้ เพราะว่าแม่จะเอาเป็นน้ำแข็งเนาะ มาไว้ให้กับเด็กๆ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ออกไม่ได้ลูกออกไม่ได้ อ่ะ นี่ ก็คือจะเอาน้ำแข็งนะคะ ใส่นี่ มาวางไว้ให้ในแต่ละจุดนะ ให้เด็กๆเขาอยู่กัน อ่า โอเค เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำแข็งให้ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำแข็งให้นะคะ แม่จะเปลี่ยน เอาน้ำแข็ง มาเปลี่ยนให้ แป๊บหนึ่งลูก มา อันนี้เทก่อน เปลี่ยนแล้วเพราะว่า เป็นละลายหมดแล้ว ละลายหมดแล้ว โอ้ยเย็นเหรอคะลูก ฮะ เย็นไหม อยู่ในน้ำแข็งเย็นไหม เอาเอา <laughs> เอาเลียน้ำแข็ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดทำไม อุ้ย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  โอ้ย เป็นอะไร หืม เป็นอะไรกัดแม่ไหม มา หยุดเลยนะ ไม่ทำนะ ไม่ทำกันนะ อึ๊บ อ่า เปลี่ยนกระมังนะ ใช้กระมังนี้ โอเค เอ๊ะ น้อง น้อง น้องไม่กินน้ำนี้ น้องสกปรกน้ำนี่ นี่น้ำนี่ แม่ให้นี่ โอเคนะ อึ๊บ อ่ะ เปลี่ยนน้ำแข็งเสร็จแล้วก็จะย้ายตัวนั้นแม่เขานะคะ เนี่ย เข้ามาอยู่กับเด็กๆในห้องนี้นะคะ